สวัสดีค่ะ พี่เพนพีลย่าวันเนอร์ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน 2567 วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ลีมินโฮค่ะ ก็ขอให้พี่ลีมินโฮมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดอะไรให้สมปรารถนา ขอให้มีประชาชนหรือแฟนคลับรักเขาแทบจะทั้งโลกตลอดไปอะค่ะ ขอมีแต่คนรักเขา มีแต่คนชื่นชมเขา ชื่นชอบเขาอะค่ะ เพราะว่าพี่เพนก็รักเขาอะค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักมาก เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ I think someone shy in the fantasy a hot for understood in the starlight and then for love you spend and faded. Kiss for in the one span if and for the cabin. Thomas be thought inside the converse for the in my seat. It's all that is for the spy and the power speed you that for limit ho at the fire Forever famous in the world in the world in the world record in the forest span in the capital faded sky Castle for life as the cannon Thomas be and the covers make has and the man we dog in the kind spy is the famous fears when in the new year video covers be HFC and the Hassan Thomas B. Comes and the man have for the husband in the cover be See our fan you Spanish better the kind of span Cover meet at the spot either cover man and have for either wise me have for the girls you happiness for living hope betterness in the world happiness in the world better for in the sun นะคะ ก็อวยพรให้ลีมินโฮนะคะ พูดเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> เดี๋ยวใครเดี๋ยวต้องให้มีคนแปลให้ฟังเนาะนะ ไม่แปลให้ฟังนะ ก็ความหมายก็คือขอให้เขามีความสุขมากๆรักเขาตลอดไปอะไรเงี้ยนะคะ ใช่ ก็วันนี้ขอใส่เสื้อสีดำนิดนึง ปกติวันเกิดตัวเองก็จะใส่เสื้อสีดำ วันนี้เป็นวันเกิดลีมินโฮก็จะใส่เสื้อสีดำเหมือนกันนะคะ จะได้คู่กัน <laughs> นะคะ ถามว่าพี่เพนจะซื้อเค้กไหมค่ะ เดี๋ยวไปซื้อเค้กมาฉลองวันเกิดลีมินโฮค่ะนะคะสวัสดีค่ะพีลย่าวันเนอร์ค่ะ